วันนี้มาเห็นบรรยากาศครับบรรยากาศ ไฟไฟน้ำล้น ไฟน้ำล้น มีเทคนิคการว่านแห ทีมงานครับทีมงานมาเนี่ย อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคน อ่าปลาเพิ่งได้สองตัว <laughs> นี่ครับสาธิตครับสาธิตสาธิตการ อายุหากินมาเนี่ย อ่าแหเขามีทุกคนครับ ยกเป็นคนไทย มากินกับปลามื้อนี้มากินกับปลา กินกับปลาวานแหเหรียญทับน้ำเมื่อคืนฝนตกแห้งน้ำมันมาแล้ว อ่างอ่างเก็บน้ำเขา นี่แหละครับ ที่การหาอยู่หากิน นะครับหมู่กำลังสาธิตอยู่ โอ้น้ำน้ำยังหลายเลย แตกวะเนาะ โอ้ สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
แอบปากนี่เพชรฟาดออกวะ
<laughs> งาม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  แต่ว่าแห่สิบ่ไปน้ำน้ำหมดเนาะ
แยกไป
ได้ยังเฮ้ยได้ยัง มีจากตัววะน่ะปลาน่ะ
ว่าอะไรแหวว่าอยู่วะ
น้ำมันแห้งครับ ลงไปนี่คือพันเลย นะครับ หนึ่งกำลังวาน โอ้ยได้ตัวหนึ่ง
โอ้ยมาบอกว่ามันเป็น
ปลาหมอ
โอ้ยบอกแค่ว่าซื้อปลากระติบเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยสองตัวเพชร โอเพชร
สองตัวท่านมา
เนี่ยอยู่มือตัวน่ะ โอ้ยแค่รุดต่ำบนคิดด้วย เนี่ยก่อนเลยก่อน เนี่ย
นะครับ กำลังละ โยนละคนหนึ่งโยนละ
เออบอกแม่ว่าจะถือปลากำลังขึ้นไว้น้ำมันกำลังมา เมื่อเช้าน้ำมันบ่ได้แห้งปานนี้ ตอนข่อยมาน่ะ
ยอดเลย ไหนมาเนาะ โอ้ยบ่ติดบ่ติดทางนั้นบ่ติด นี่นะครับน้ำน้ำมากน้ำมาก
อ้าวมันถึกนะ
มาหาปลาขาวไปก้อยมาเลย
โอ้ได้ว่าเป็นหน่อยได้สองโลได้ได้
สองโลแล้วท่านว่า
ได้แล้วสองโลนะ เอาหน่อย ยัง
นั่นเราขึ้นหัวตึงน้ำท่านไหนอยู่นั่น
เพื่อนเจ้าไปทายหุ่นไปทายกับข้างหุ่นแล้วคอยจะยกให้เบิ่งเอา มาเบิ่งมาเบิ่ง สามคน สามคน ปลา สามคน ปลา
มันส้นอะไรอยู่
เนี่ยจะเบิ่งตัวขาวเลย
โอ้ยพุ่นน่ะ
ดุกปลาคอตัวใหญ่เลยพุ่นน่ะ
ปลาดุกปลาคอครับมื้อนี้เพิ่นมาหาอยู่หากินได้
ปลาดุกกับปลาคอพุ่นน่ะพวกนี้ยัง
เอาหันมาไหมกันไหนหันมาไหมดู ยกขึ้นจังหน่อยดู
น่ะปลาดุกกับปลาคอพุ่นน่ะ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 
โอ้นั่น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 
เออ
นี่ละนี่ละสุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว สุดยอด
แหบ่มีลูกเพราะแหบ่ได้มีเผาแบบนี้ของเพิ่นน่ะ
เออ เออเออโอ้นี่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 
แน่นอนว่า
นี่ครับบรรยากาศ หากินกับปลาท่านมื้อนี้ทีมงาน
อัน วู้ มาถอนมาถอนแก้หนาวนี่
เออ เอาละ
แกขึ้นมาคนนี้
โอเคครับจบจบ เพียงแค่นี้ครับผม